พ็กเกจใหม่ราคาเดิมค่ะ ทุกคนรู้หรือยังคะว่า ยูโปรเฟกกับ Unioil แบบเดิมแบบกระปุกวันนี้นะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วเป็นแบบกล่องแบบนี้ค่ะ ดีไซน์ใหม่สวยกว่าเดิมนะคะ แต่จะบอกว่าคุณภาพนะคะยังเต็มเปี่ยมเต็มกล่องเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับในส่วนของ ยูโปรเฟก นะคะ วันนี้จะมาในรูปแบบของกล่องแบบนี้เลยนะคะ มีซีลพลาสติกแบบนี้นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ยูโปรเฟก นะคะ ด้านในนะคะเขาจะมีทั้งหมดสองแผง แบบนี้นะคะ พอแกะออกมาค่ะ จะเป็นแบบแผงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีซีลแยกนะคะ แต่ละเม็ดไว้เนาะ ข้อดีของแพ็กเกจใหม่นะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ สามารถพกพาได้ง่าย เราสามารถที่จะแยกไปเป็นแผงๆแบบนี้ หรือว่าเราเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถที่จะแบบตัดแบ่งเป็นแบบแคปซูลไปได้ เอาแค่พอดีทานได้ แล้วก็ข้อดีข้อต่อมานะคะ ก็คือป้องกันความชื้น สิ่งปนเปื้อนนะคะ แล้วก็เชื้อโรคต่างๆนะคะ เพราะว่าแบบเดิมเนี่ยบางทีอ่ะมือเราเนี่ยสกปรกหรือว่าไม่สะอาดนะคะ พอไปหยิบในกระปุกอะค่ะ มันก็จะทำให้ปนเปื้อนได้นะคะ แต่พอเป็นแบบแผงแบบนี้นะคะ แบ่งซีลแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยจะไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ค่ะ ยูนิออย นะคะ มาในรูปแบบแพ็กเกจของสีส้มนะคะ คาดขาวแบบนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีสองแผงเช่นกันค่ะ หนึ่งแผงนะคะ ก็จะประกอบด้วยแผงละ สิบห้า เม็ดแบบนี้นะคะ ก็จะซีลแยกเม็ดแบบนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อในส่วนของ ยูโปรเฟก ยูนิออย ไปนะคะ แล้วได้แบบกล่องแบบนี้ไปนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะเป็นของปลอม วันนี้เราเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าก็ยังดูแลในส่วนของกระดูกทับเส้นได้ดีเหมือนเคยเลยค่ะท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดคอบ่าไหล่ล้าวลงแขนชาที่ปลายนิ้วมือนะคะ หรือว่าจะเป็นบริเวณท่อนล่างนะคะ ปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกล้าวลงขาชาที่ปลายเท้านะคะ มั่นใจยูโปรเฟกและยูนิออยคู่นี้นะคะ แพ็กเกจใหม่ราคาเดิมค่ะพิเศษนะคะ เฉพาะลูกค้าที่ทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษรอท่านอยู่ค่ะ